ขาดเงินเดือนเดียว
สวัสดีครับ อยู่กับสองบ่าวหิงคนมักเลาะคือเก่าพี่น้อง ซอยจุครับมื้อนี้
ตาบ่มีบ่
มีอยู่บ่ช่วยเดี๋ยว ของมันค่อยๆว่าช่วย
บ่ มันสิเบิด
เบิดวันเบิดเสียเสียดาย
โอ้มีหอดวาซาบิว่ะ
วาซาบิ
พี่น้องซอยจุ๊นำกันครับ เดี๋ยวมีไหม
เอาใบยังวะ
บริษัทปานใดนอกกล่องมานี่เนาะ
ไปบ่บ่
กล่องมันหนาว
จะ กล่องมันหนาวบ่
หนาวหลายพี่น้องหนาวหลายมื้อนี้โอ้ย
ลมก็ลมหนาว
อืม
ผักกาดหินเนาะ
ซอยจุอืม
ลองนะเป็นไงใส่
ลองเรากินดู
หาหมอหา
จะซาเด้อหย่อยๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งสั่งแอบัดนะพี่น้อง คนรูปหล่อเพิ่นสิจุให้เบิ่งเพิ่นคำใหญ่ๆสดเลยว่าซั่นโอ้ย
นั่นก็พริกนั่นนั่นพริกไว้
แซ่บแซ่บ
ผมนั่น ผู้เดียว
อืม ข้าวเหนียวฮ้อนถือกันปานหยัง
เฮ้ย ผม
ผม ผมตายบ่เรื่อง
แบบผมเลย จะแสบเลย
แซ่บ
อืม เบิ้นจุยังไงเงินขาข้วยเบิ้น
ตับเลยตับตับต้องใส่
สองสามคำเลย
เออตับตับแล้วก็มี
ตับมีแล้วแต่ว่าตัวตัวเราใส่ใส่ตัวนี้
อืม อืม
คำใหญ่ๆว่าสั่งแอะ
อืมเตะพริกหน่อยเลย
เป็นได
อืม
ข้าวเหนียวฮ้อนถือกันปานหยังกับกระเทียม กล่องบ่จากสัตว์ปานใดเด้อมื้อนี้เด้อ
ก้อนก้อนก็มาเดียวส่วน
นอดที่บ้านบ่มาบ่วะ
มา
มันไปเก็บนี่ก่อน
วาซาบิ
มันไปเก็บมัน ค่าหนู
โอ้เก็บเก็บขนม กินแล้วมือกล่อง
ตรวจจัดเลยวะบ่
มือกล่องเดี๋ยวเราเดี๋ยวมือกล่อง
โอ้ตับพี่น้องตับ
ตับ
ตับตับตับ
ตับหวานครับ
ตับตับตับโอ้เราแกกินไปแซ่บป่ะ อันนี้พักเนี่ยเอาดึก
ตับพี่น้องตับโอ้ย
เออ
บ่ได้กินโดนเติบเลยเนาะ
อืมนั่น
มันจะผุดเจ้า
โดนแล้วพี่น้องโอ้ตับหวาน สามเดือนน่ะ
บ่ถึง
เขาเห็นหยังวะเขาเทหยังอยู่เลิกอุดมวะ
เดี๋ยวขาด
ก่อนปีใหม่ต้องกินอยู่นี่ล่ะเออก่อนปีใหม่อยู่ ก่อนพอเดือนเนาะ
ที่ค่ะ
เบิ่งเฒ่าแก่พี่น้องบ่น่ะ
เฮ้ย
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้ย ห่อห่อ
สัตว์บ่เนาะกล้องเนาะบัดนี้เนาะคือเบลอๆเนาะกล้องมื้อนี้
ห่อตับเบ้ยพี่น้อง เอาน้ำจิ้มก่อนเดี๋ยว
เบิ่งพี่น้องเพิ่นฮ้อ
สลายเผ็ดห้างกูใส่ละ
นี่นี่ต้องไม่ได้ใช่เบิดเด้
เผ็ด เฮ้ย
เออ
เอออ่ะ
เออ
เอ้ยแฟนพันธุ์แท้
อืม
กระเทียมกระเทียม
นี่บ่มันบ่
นี่
เออ
ฮะ เออพี่น้องฮะ
เอาบ้านนี้
เบิ่งพี่น้องพุ่นเนาะ โอ้ยสองมือสองตีนยัดเขาเลยมา
อืม
อืม
สิบนิ้วมาเพิ่นเอาเข้าปากเมื่อกี้ แซ่บๆลงกันเด้อพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายยายห่างมาพี่น้องเอ้ย
เอาไอ้บ้าเห็น
บ่หิงจุคือกันเด้
มาคือว่าไงวะ มา
เดี๋ยวก่อน อืมพี่น้อง
อืม
ครับพี่น้องครับ
แซ่บๆ
เราออกอะไร
โอ้ย
ได้ดอกเดียวไปเลยบาทนี้พอเต็มคำ คำใหญ่ๆ ทำไมมา เทหน้าปากกินโอ้ยสวยเลยร้อน
อันอย่างๆมันใส่ใส่
มึงเบื่อ เออ
เนื้อไม่ไหมพี่น้องเอ้ย
เนี่ยขาวังแรง
ขาวังเลี้ยงโอ้หอมดีเนาะเนื้อไหมมันหอมดีเนาะ เดี๋ยวสั่งนี้เอาจัก ใหญ่ๆจักบาทดูด่วน
เก็บคือจบเลย
นี่คือตัวแกจักบาทนะ
เขาแก่กินกับหยังมันกินกับ
อาบน้ำเราบ่สั่งนิ้ง
ย่างอยู่ครับ
โอ้ย
แต่ว่าแปลว่าจะง่วงกินน้ำ
เอามากินน้ำมากิน
ครับ
โอ้ยสดคำใหญ่เนาะเจียวบ่เผ็ดบ่คู่บ่า
ผมแม่นมันไม่ตัดเลย
โอ้ยหากระดาษลูกเจ้ากระดาษ
เบิ่งสร้างนิ้งพี่น้องบัดนะ
โอ้ยเจ้าแต่ว่า
โอ้ย หนึ่งหมื่นนี้นะครับยำมื้อแรงครับผม บ่เคยสัตว์ปานใดดอกคือ สุดยอดสร้างนิ้งคนบ่
ไปอีกแล้ว
เบิ่งพี่น้อง เนื้อมีไหม เจียวข้นๆพี่น้องเอ้ยขุนผักกับครับ หลายอย่างครับ เฒ่าแก่ซอยสิ้นคือเอาพี่น้องมื้อนี้ ปรุงลาบมีลูกน้องเลยมื้อนี้
ด้วยแล้วบ่เสีย
เอาเปิดเด้อเนี่ยสองกิโล
เอาโลบ่ยังไงซื้อมา
สองโลเนาะบ่ยั่งดอกนะ
อืม เปิดเด้อ
เบิ่ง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 วิธีการเฮ็ดลาบเรามักมัก
เออ
มักคนมันบ่
มักมักให้มันเข้าในเนื้อแล้วก่อน
ก็เวียว่าก็ติน่ะ
วิธีการเนาะเราต้องมักให้มันเข้าในเนื้อให้มันเข้าไปในใน
ว่า
ยังไงอรรถรสในการกิน
เอาอยู่บ่เพียเอาอยู่บ่
บ่พอแล้วเพียพอแล้ว
บ่ไหมบี
บีตัวนั้น
เอาบ่
บ่บ่ไว้หั่นก่อนก่อนว่าขมแล้ว
มันคมเลยครับ
เอาเนาะ
ขมแล้วขมแล้วขมแล้วมันติดในยางเราเมื่อเด้นี่
หาหมอหานนี่เด้กินเบิด
อัน บางนี้แน่
เออนี่บันนี้มันมันกว่านี่พันเอาบันนี้พันนี่อมไปเลยนี่
ของแท้ ยำเบิดขึ้นนะมึง
โอ้ย พี่
โอ้ยเผ็ดครับแจ่วสุดยอดเลย
เบอร์นี่เบอร์ไฟบ่
ไอ้ดักรับตัวโตไปดูคนไหนถามตัว จังหู เบอร์ทักษิณหรือเบอร์ประยุทธ์
รู้บ้านเลย
รถทั่วไปตายไป
บ้าน
นี่
งัวกินน้ำอยู่บ่สั่งนิ่งหนาวปาน
กินครับกินกิน
กินอยู่บ่
แบวมากกินมาก เรียนเลย
ลมหนาวคักเราเนี่ยว่าในเช้าหนาวมาอีกแล้วเนาะรอบหนึ่งโอ้ยเที่ยวนี้หนาวกว่าสุดก่อนเลยมา
เบอร์ไฟเบอร์เบอร์แปดเบอร์กูเห็นเส้นนึงรู้กูประกาศว่ากูขันบ่ทั้งหมด
เที่ยวนี้หนาว
หนึ่งถึงสี่องศา
ผมก็กินน้ำเรียบร้อยยันนี่เมาแกเบิดกิน
เบิ่งพี่น้อง
ตีหนึ่งไปก่อน
อีภาพเบิ่งจักหนาวว่าหนาวเบิ่งสร้างจอยนั่งพิงไฟพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ หนาวครับ ลมหนาวมาอีกแล้วครับผม สองมือแดด สามมือหนาว กันเป็นจังซี่คักๆเดี๋ยวก็ต้มน้ำอาบเดี๋ยวก็เป็นแนวเนี่ย
ต้มแท้ต้มแท้
ต้มแท้แม่นบ่ อากาศหนาวแห้งพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายตาย
ตาบานลงเหอะ
เออเดี๋ยวเรื่องเบอร์ของตัวไป
นะเบิ่งกินเนื้อคือเก่าพี่น้อง ให้สังจอยเรานั่งพิงไฟอยู่นั่นล่ะครับ หนาวครับ หนาวกิน ซอยจุคือเก่าเพิ่นบ่
ลงน้องเลยครับ
โอ้ยทั้งพริกทั้งกระเทียมมา
ลงน้องมาได้นั่นเลยครับมันหนาว
ต่อยห้าต่อยเปลี่ยนเบอร์ไหม
ว่าสิเป็ด
เบอร์สองสองแล้วเท่าไหร่
ลงปลาอยู่ ไปเนาะสั่งจอยยกวันสั่งแยยกวัน
เขาสองกับเบอร์หนึ่ง
สามสิบกีบพี่น้อง
สามสิบ
เนี่ยนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ยเท่ากันนี่
เบิ่งเนื้อก่อนบ่
โอ้ย
เต็มส่วน
เต็มส่วนครับบ่ได้ห่อคือเฒ่าแก่มัน
ตัวแกมันห่อได้บ่ติเบิ่งเบิ่งคน
เฒ่าแก่มันห่อ
พวกบัวผักผักเลย
สินตอนใหญ่ๆความดีบ่แจวเจ้าว่ามื้อนี้ไข่เนี่ยอยู่มันมันขนดีไหม
แซ่บ
อาหารสิงโตพี่น้อง กินนำกันเด้อครับเด้อหลังจากเลิกงานยามมื้อแลงครับ
ไม่ผิดหวังบ่ทุกวันบ่
บ่ดนๆอยู่ ดนๆอยู่
ไม่ผิดหวังครับทุกมื้อ
ดนๆกินเทื่อพี่น้องเอ้ย อาหารสิงโตเนี่ย อืมฟังเสียงหยำพี่น้องมองผักนะ
ใบคือฝรั่ง
อืมถูกพลังไม่ไม่กลาง
อืม แต่แกซอยหลับอยู่ครับ
เอาบ่จะเอาอีกหน่อยเนาะ
พอแล้วพอแล้ว กินบ่เบิด
มันต้องมัวตัวใดสิ
แม่นจุหลายดอก
เดี๋ยวจูไปก่อนนะ
ลาบหัวไปกินกิน ไปกินเบิดลาบ
เฮ้ย
โอ้ยช่วงบ่ายแล้วก่อน เดี๋ยวปวดพริกเลยนะ
แต่ว่าเนื้อเนื้อเนื้อมันเนื้อจะหน่อยอยู่ว่าข้าวครับ ดีอยู่
โอ้
งัวหน่อยดีอยู่
ไม่กินเรา
ไม่ ง่วงตัวหน่อยนะ
ข่อยไม่กดเลยกดแชร์บ้านนี่เน็ตเบิดกันเบิดเงินแกอยู่ได้แกบ่เงินเลย
เบิกค่ายังมาขึ้น
สองร้อย
สั่งมันเลยกูเตะกูหางเอาเงินเสียถามมาเอาของเขาให้แล่หนีกอกกอก
สองร้อยสองร้อย เน็ตเบิด
เดือนละพัน
บ่เบิกไรเบิดไรเฮา ซ้ำนี่ว่า
คนคือมึง
เบิดไรเบิดไรเลย
มีไรใส่ไร
ด้วย
แจกซื้อโลซ่ามาเว้ยเบิดพริกหน่วย ห้าหน่วยเว้ย
เอาวะเศร้าไปวัดเลยแก มัน
ไปทิ้งเขาที่มาเรื่องก่อน
เป็นเน็ตว่า
ยอดตุ้มดิล่ะ
เรียกห้าสิบบาทเติมมันเนาะเบิกสามร้อยเบิกสามร้อยที่เติมมัน
เสือเหนือใช่
น้ำมันรถกับเบิกว่าน้ำมันรถ
ตับดิล่ะเอาตับดิล่ะ
บ่เบิกสามร้อยว่า
เอาตับ
เดี๋ยวสนาบ่
โอ้ยกินหล่นกิน
คนเขาแกเฮ็ดแบบบ้าเท่าเลยเราเฮ็ด แบบเป็นสุดยอดเลยเพิ่นเอาจับให้เรานั่นเผยแถวนี้
มันฆ่ามึง ตับตับตับ
ตับบ่น่ะ
ตับ
ตับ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 
มึงเบิ่งพี่น้อง
จักพันตับจักพันอย่างนี้
เจ้าน้อยเพิ่นเจ้านี่พันนี่ของแท้เด่น
เนื้อที่ไป
กระเทียมกับเบิดล่ะโอ้ยว่าจะ
โอ้ยไม่อยู่แต่อยู่หลังตู้
กระเทียมมาเพียง
อยู่ในถาดไหมเอาเอาถาดอยู่ในถาดตัว
โน่ถามมาเฮ้ยแห้งไหม ผมถอดเกือบไหม เอาไปรถแล้วเงินล้านแล้วไปหันหรอก
มึงพี่น้อง
เออ
มึงคำยังไงพี่น้อง
ยัดได้ป่ะ
ยัดเลยบ่โอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่
ยาเรากระเทียมก่อนห้วย
บ่ยังยังยังไงยังเสียตายเลยกู
โอ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยพูดหูรู
ถ้าเครื่องไม่เอาบ่เป็นใจกูเออ
นาน
ครับ
เว้ย
คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ยแกโซ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ยัดเขาตั้งสิบนิ้วเลยเดี๋ยวนี้แม่ คักคักคัก
เรื่องเลย
โอ้คักหรอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เบิด
เบิดคักคักเลยเบิดเป็นตัวงัวแนวนี้
เป็นโตแล้วล่ะงัว
โอเคครับพี่น้องเอ้ย สำนี้แล้วครับผมมีคลิปดีๆจะลงให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อสำหรับท่านกดติดตามครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์มาเลยครับผมส่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม